ความคืบหน้าการดำเนินคดีกับอดีตพระอาจารย์คมและอดีตพระหมอและน้องสาวอดีตพระคมยักยอกเงินวัดป่าธรรมคีรีล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาทางด้านพนักงานสอบสวนกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามคุมตัวนายคมหรืออดีตพระคมอภิวโรอายุสามสิบเก้าปีนายวุฒิมาหรือพระหมอเถาหมออายุสามสิบแปดปีอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาและนางสาวจุฑาทิพย์อายุสามสิบห้าปีน้องสาวของนายคมสามผู้ต้องหาในคดียักยอกเงินวัดป่าธรรมคีรีหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทยื่นคำร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเพื่อขอฝากขังพร้อมยื่นคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีและไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในคดีด้านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีอดีตพระอาจารย์คมกับพวกจากการขยายผลการตรวจค้นวัดเมื่อวานนี้พบทองคำแท่งจำนวนหนึ่งมูลค่าสิบเก้าล้านบาทพร้อมเงินสดแปดสิบล้านบาทถูกฝังดินภูเขาหลังวัดและจากเมื่อวันก่อนพบเงินสดที่พบในบ้านน้องสาวห้าสิบเอ็ดล้านบาทเงินในบัญชีเจ็ดสิบล้านบาทรวมทรัพย์สินกว่าสองร้อยล้านบาทส่วนที่ยังหลงเหลือวันนี้จะมีการตรวจค้นวัดและเปิดตู้เซฟบางส่วนเพื่อหาทรัพย์สินอย่างละเอียดรวมถึงหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีเอาผิดอดีตพระคมกับพวกซึ่งเจ้าตัวก็ให้การรับสารภาพสอดคล้องกับข้อมูลการสืบสวนของตำรวจวัดดังกล่าวมีบัญชีทั้งหมดหกเล่มซึ่งหากอดีตพระคมบริสุทธิ์ใจจริงควรนำทรัพย์สินเข้าบัญชีวัดทั้งหกเล่มซึ่งหากลูกศิษย์ยังคงคลางแคลงใจในการทำงานของตำรวจยืนยันว่าได้ทำตามพยานหลักฐานและคำให้การรับสารภาพของเจ้าตัวอดีตพระคมกับพวกซึ่งถ้าเป็นเรื่องไม่จริงตำรวจจะนำหลักฐานเป็นทรัพย์สินจำนวนมากมาจากไหนส่วนการเสพเมถุนของอดีตพระคมพบข้อมูลว่ามีการเสพเมถุนมาตั้งแต่สมัยเรียนปริญญานักธรรมมานานมีทั้งพระและฆราวาส